สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันใน MIYA EP ที่ 4 นะครับ คิดว่าเป็น EP สุดท้ายแล้วครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดแจ้งเตือนกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคเราไปเจอบอสตัวสุดท้ายกันเลยครับ
时间宝贵。
โอเค ไปกันเลยครับ ไม่ค่อยมี skill ที่น่าใช้นะครับ
雕虫小技。
มีแต่ skill อะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ย โอเคครับ สบายสบายอันนี้ โอ้โห เหลือจะเชื่อ
阳光压。
ยังได้อยู่นะครับ โอเค เพิ่ม damage บ้าง โอ้โห ตลอดเลย
雷霆之力。
โอ้
雷霆之力。
หลายทีละ หลายทีละ วันนี้เป็นอะไร พลาดหลายดอกมากเลยครับ
雕虫小技。雷霆之力。
Attack Speed โอเค อันนี้ดีกว่า
好久不见，这次你还是会败在我的手上。
荒谬！雕虫小技，
โหเลือดเยอะใช้ได้นะครับตัวนี้
牙还牙。
มาครับ
好久不见，这次你还是会败在我的手上。
ลองตีกันตีกันรัวๆนะครับ
荒谬！雕虫小技，雕虫小技。
โอ้โห
好久不见，这次你还是会败在我的手上。
牙还牙！
อุ๊ย
雕虫小技。
เอ้า อ๋อ มีดาบพังด้วย โอเค รอบนี้ลองก่อนครับ
A few minutes later.
No! God, please, no! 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 No!
ร้อนโว้ย ร้อนจริงๆ
好久不见，
ร้อนร้อนร้อน
这次你还是会败在我的手上。
อู้ เราต้องวางแผนนะครับ แล้วก็ใจเย็นๆไม่ผลีผลาม โอเค บอกใครครับ บอกตัวเอง
牙还牙，雕虫小技。
โฟกัสที่ parry เป็นหลักนะครับ
雕虫小技。雕虫小技，牙还牙。
อู้ อ่ะฟื้นเลยมา
雕虫小技，牙还牙。雕虫小技，雕虫小技，雕虫小技。
โอ้ไกลแล้ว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้ต้องค่อยๆเชือดครับ เราจะพีผับไม่ได้ โอ้ย ไม่เงย มา โอเค รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับ มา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 
One eternity later.
好久不见，这次你还是会败在我的手上。
雕虫小技。
อะไรกันได้เรากันนะครับ อย่ารีบแพรรี่ครับ <laughs> อย่ารีบแพรรี่อย่างเดียว โอ้โห ดาบหักเลย โอเคครับ ได้ครับ เราจะได้โฟกัส โอ้ ลืมไปว่ากันไม่ได้ โดนฟรีเลย อย่าโลภครับ อย่าโลภ มาครับ เราไม่มีดาบก็ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ จะไปเตะเขาก็กลัวเขาจะกระทืบนะครับ
雕虫小技。
โอ้ โดน มาครับ ฟื้น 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 โอเคมา ใจเย็นๆ โอเคครับ เรียบร้อย โอ้ย ฮู้ จบสักที ฮู้ จบแล้วนะครับ โอ้โห 5 ตัว ตึงทุกตัวเลย สนุกดีครับเกมนี้โอเค แต่ว่าถ้าใครอยากลองเล่นเนี่ยก็ไปหาโหลดมาเล่นได้นะครับ MIYA เกมนี้เป็นเกมฟรีด้วย มีทั้งใน Android นะครับ แต่ iOS นี่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า Windows เนี่ยมีด้วย ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ตามซีรีส์นี้กันมาจนจบนะครับ ก็ถ้ามีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมผมก็จะกลับมาเล่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขอตัวไปแบบว่าไปพักก่อน เพราะว่านานมากซีรีส์นี้ แล้วก็ค่อนข้างจะตึงมือนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I'm in.